แตก
ตาย
กูเอียง
<laughs> เอาละ เอาเลยดิว
โอ้
ตาย
ขายหนังหนาเนี่ยเฮ้ย ขอดูดเลือดก่อน
โอ้ กูเล่นเกมตัน
ตาย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ เชี่ยมันหลบ skill กูได้สัตว์มานี่
อุ้ย อุ้ย มันเป็นตันที่เอาจังวะ ฮะ เอ้าไม่โดนได้ไงวะ
พี่ชายพี่ชายอย่าเพิ่งวิ่งสิพี่ชายพี่ชายมานี่ก่อนมา พี่ชายตัวระเบิดพอดี
ไม่ตาย ทนมือทนตีนจังวะ เฮ้ย โอ้โห แม่งไม่น่ารอดรอด เฮ้ยโหติดกำแพงโอ้โอ้ติดหมดเลยที่นี่
อ๋อ
เอาดิพี่ชายพี่ชายพี่ชายกดตีนผมเหรอพี่ชาย ตูม ไม่ตายไอ้เหี้ยพี่ชายพี่ชายเปาพี่ชายพี่ชายโหดเกินไปแล้วพี่ชาย พี่ชายใช้โพด้วยเหรอพี่ชายพี่ชายโหดไปเปล่า มากูดูดเลือดเดี๋ยวนี้ โอ้ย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 ติดอินคอมแบทโอ้ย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  ชี้อันติไม่เห็นทำอะไรได้เลย
เฮ้ยโอ้โหติดหาที่สังเกต
เดี๋ยว เอ้พี่ชายตัวแตก
อะไรอะเราอ้ายเราไม่อ้ายเราอ้ายแป๊บ
เคยจะตีมันตายโคตรนาน อืมเพื่อว่าอะไร
อ้าวกูได้ค่าหัวฟรีๆไอ้เหี้ยนี่แม่งมาตีกะ มาตีไก่เออะไรวะ
ปลา
ไอ้เหี้ยโดฟาอยู่ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ผ้าคลุมเปลี่ยน
กูได้คิวฟรีเฉยเลย เรียบร้อยได้ทั้งโดฟาได้ทั้งคิว โอ้ผลเอเลี่ยนผลเอเลี่ยน คุณเบลผลเอเลี่ยน
เออโดนโดน
ไม่ต้องใช้ครับ
ยัดแม่งเลย
ไซฟาน
กูเข้าไปตี
มาแล้วมาแล้ว
มันเล่นไม่ดูรุ่นเลย
ไปไหนละ
มันตายเลยเหรอ
มันจมอันติมันตายไปเลยอะ
<laughs>
<laughs> มึงคิดว่าแบบค้างคาวบินเข้าปากไอ้เหี้ย เฮ้ยอิตาจิไงเหี้ย อิตาจิสั่งอีกาบินเข้าปากไอ้เหี้ย
เออ
เรียบร้อย
<laughs> บ้ามาก
นี่คอมโบใหม่ผม
เจ๋ง
เฮ้ยมันเปิด
เออ บอลเกงกิ
ตาย
ตายไม่
อ่า <laughs>
โดนมันนิดเดียวเองตีไม่โดนเลยซ้ำ
บอลเกงกิเพิ่งเสร็จ
เวล1,000 2,100เจ้าจริงดิ
ไม่ตาย
คนเข้าทีเต็มเลย
สวนว่ะ แรงแรงแรงมากแรงมาก
ตาย
7,300 7,300 <laughs> บอลกิงกี่ยัดหน้าแม่งไง
เอาสักหน่อยแล้ววะ
3.3ดูเซิร์ฟ
เฮ้ย
เฮ้ยผมเอาเอง
โอ้โหไม่ใช่ของดีของว่ะ
ลงมามีลงมามี โอเค
ไอ้ผลเหี้ยอะไรวะ
ไม่โดนเอาหลุดเหรอ โอ้น่าจะพอสกิล
ไม่โดน
มันไม่ใช่ผลเหี้ยอะไรอ่ะ
เห็นอะไรนี่ไหม
หมดดาร์ก
ไอ้เหี้ยโดน
เฮ้ยไม่โดนได้ไง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโดนค้างคาวโดนค้างคาวบินเข้าปากไปไอ้สัส
เรียบร้อยทีเดียวจัดการละ ไอ้นั่นอะโดนผมยัดเข้าไปเต็มๆอะ2 skill รวด
เออ
ผมใช้ผลสายฟ้าสู้กับมันล้วนๆเลย
ลูกโป่งยางยืด
<laughs> พี่เดียวพี่เดียว
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตัวใหม่กูไม่ยาก
แล้วคือมันอยู่ใน
อันนี
แน่
้
ฮันแน่
อันนี้ เดี๋ยวล็อกเองเดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
ยากละล็อกละ
เอาไม่ทันละ
ได้อีก8,000
<laughs> เรียบร้อย กดผิด skill
เออครับ พอดีพอดีนะไอ้หนุ่ม
ไม่สู้แล้ว
มากูใช้ skill X ช็อตมึงตายเนี่ย
มันมาด้วยกันวะแปลกๆนะไอ้เนี่ย
มาได้
ไอ้มาลีไม่กด PVP
เดี๋ยวเอาไอ้ตัวเดี๋ยวเอาไอ้ตัวเฮียนี่เลย
ยังไม่โดนคอมแบทฉันเลยต้องเปิดคอมแบทมันนะ เพราะว่าโดนจิ้มโดน โดนแล้วโดนแล้วไม่คอมแบทแล้ว
โดน
ไปไวมาก อะไรของมัน โอ้โห ไปนะทุกคนใจเย็น อ๋อเออไม่นะเออ
โดนแม่งเลย
เออ โอ้โห ตาย
นกเอี้ยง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 
เออ ไม่พอจะได้